อยากจะบอกตรงๆเลยนะครับ <laughs> ใช้คำว่าตรงๆ เออ เมื่อก่อนผมจะเข้าใจว่าแม่น้ำวังทองกับแม่น้ำเข็กมันคนละสาย แต่ก็ยังนึกไม่ออกว่าแม่น้ำเข็กอยู่ตรงไหนแม่น้ำวังทองอยู่ตรงไหน เพราะเมื่อพอขึ้นไปทางเลยขึ้นไปทาง เอ่อขึ้น เหนือวังทองไปส่วนใหญ่เขาเขาจะเรียกนี่แม่น้ำเข็กเข็กน้อยเข็กใหญ่อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วพอลงมาก็เรียกแม่น้ำวังทองอ๋อตอนหลังเพิ่งมารู้ว่ามันเป็นแม่น้ำสายเดียวกัน เอ่อต้นน้ำก็มาจากทางเขาค้อใช่ไหมแล้วพอผ่านเอ่อชุมชนไทยภูเขา เอ่อก็ก็เรียกแม่น้ำเข็กเอ่อจนกระทั่งมา เรื่อยๆมาจนถึงหลังจากนั้นถึงจะเรียกแม่น้ำวังทอง เอ่อเอ่อช่วงแรกๆก็เป็นแก่งภูเขาอะไรอย่างเงี้ยจนเป็นน้ำตกไงวันนี้จริงๆแล้วจะมา <laughs> คุยถามเรื่อง เอ่อแม่น้ำไอ้เรื่องน้ำตก สมัยก่อนใช่ไหม ยุคนั้นน่ะ ใครไปเที่ยวก็ไปเที่ยวน้ำตกมีน้ำตกอะไรบ้างอ่ะ มันก็จะมีน้ำตกแก่งโสภาแก่งซอง วังนกแอ่นใช่ไหมตอนหลังที่มาเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้ สกุโนทยานตามที่รัชกาลที่เก้าท่านมาเปลี่ยนชื่อ สมัยก่อนพอ ช่วงเด็กๆอ่ะ จะไปเที่ยวที่ไหนกันดีอ่ะเอาใกล้ๆที่สุดก็จะกลายเป็นว่า เอาแก่งซอง เอ่อวังนกแอ่นตรงเนี้ยมันไม่ไกลเท่าไหร่เพราะแต่จริงๆจะบอกไม่ไกลก็ไม่เชิงนะมันก็ไกลเหมือนกันนะ เพราะมันไอการเดินทางมันไม่ค่อยสะดวกนะ อืม พอไป แล้วยิ่งช่วงสงกรานต์หรือช่วงอะไรเนี่ยตอน เอ่อเมื่อก่อนนะแถวที่บ้านนะเขาจะไปเที่ยวสงกรานต์กันทีใช่ไหมก็ไปเที่ยวที่ไอ้น้ำตกนี่แหละ โอ้โน่นนะ ไปถึงปอยแล้วก็ค่อยไล่ไล่ลงมาไล่ปอยมาไอ้แก่งโสภามา เอ่อวังนกแอ่นใช่ปะแก่งซองเออแก่งซอง แล้วถึงจะเลยมาบางทีก็จะมาเที่ยว กันใน ในตัวเมืองไปดูหนังอะไรค่อยถึงจะค่อยกลับบ้าน อืม ที่มาชวนคุยก็คือจะพูดถึงแม่น้ำสายเนี้ย เออเป็นแม่น้ำสายสำคัญของ พิโลกเหมือนกัน นอกจากแม่น้ำน่านแม่น้ำอีกหลายสายแล้วนะ อืมก็ผ่านพอมาวังทองก็จะกลายเป็น ชุมชนกลายเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วผมก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะแม่น้ำวังทอง เฮ้ยพอไหลผ่านวังทองไปแล้วยังวกกลับมาอีกอ่ะถ้าใคร ผ่านไปทางเข้าวังทองไปทางทางสักเหล็กเนาะที่เข้าไปไอ้วังทองเนี่ยจะรู้สึกเอ๊ะมีแม่น้ำอีกสายหนึ่งเข้าไปอ๋อจริงๆพอไป สุดแล้วก็วกวนกลับมาอีกเออ มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะบางทีเราก็รู้จักแม่น้ำอีกสายหนึ่งแม่น้ำวังทองแม่น้ำเข็กนะครับ <laughs>